รดิวเซอร์กำลังด่าเราอยู่ ไปเข้าเรื่องเตรียมเพลงป้าไปอยู่ไหนแล้ว
โอเค อ่ะญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่นรวบเลยชนะ
อ่า
ชนะสามหนึ่งแต่ว่าเกมเกมเนี้ยอินโดนีเซียมาดีนะมาแบบ
ครับ
อ่า
วิ่งไล่ต่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่พี่พี่ยังไม่พี่ยังมองว่า พี่ยังมองว่าญี่ปุ่นน่ะที่เราคุยกันว่า
นะ
ชนะเยอรมันชนะยุโรปชนะอเมริกาใต้ชนะอังกฤษชนะ
เอาหัวไถเอามือล้อมแล้วก็ออก